นานๆจะเห็น KS on ยี่สิบห้า คนขอบคุณมากเลยจริงๆ <laughs> หนูก็ขอบคุณ KS มากเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้นานๆม่วงหน่อยจะคนเยอะอย่างนี้นะครับ
เครื่องนึงพอ
นั่งคนเดียวไง
ได้ได้รอบต่อไปหาเพื่อน
เลือกอุ้มเนี่ยประเด็นอ่ะ
ต้องแบ่ง
จำไว้นะหน้าคนเนี้ยจำไว้นะทุกคนจำไว้เราจะจำหน้าเธอไว้ไหนซัมเมอร์ไหนเดี๋ยวต้องเคลียร์กันคนน่าจะเท่าอืมพวกหนูมีแค่ไม่เกินยี่สิบอะครับสล็อตไม่เกินยี่สิบไม่เกินยี่สิบคนกูปิดเพลงเหอะไอ้เหี้ยไม่ไหววะดังเกิน
อ่าเล่นครับเล่นครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปก็ได้เดี๋ยวค่อยว่าผมยังไม่
ขอเรื่องเสียง
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ใหม่ไอ้ใหม่เอาให้
โอเคครับ
เอาให้คืนพี่หน่อยใหม่คืนพี่หน่อย
ครับได้ครับได้ครับ
ลูลูน่ากับน้ำดำยังไม่ได้ใช่ไหม
พี่ลูน่ากับน้ำดำมีพี่น้ำดำมีมีแท็กกันหรือยัง
มีแล้วครับ
มีอันหนึ่งค่ะ มีอันหนึ่ง
ใหม่คืนพี่ยังเมื่อกี้
แต่เพิ่มมาอยู่ฝั่งนี้ก่อน
มึงสู้ๆนะครับปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยทุกคนรู้ป่ะเราพยายามเลี่ยงมาตลอดจนสุดท้ายมันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะอะไรก็ไม่รู้ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเขาเขามาคืออะไรกับเรานักหนาไม่เข้าใจเลยฟอร์มฟอร์มฟอร์มทรงแบบงอแงกันโอเคเคลียร์เรียบร้อย
เพราะว่าเพิ่งกินไป
นานๆจะเห็น KS on ยี่สิบห้า คนขอบคุณมากเลยจริงๆ หนูก็ขอบคุณ KS มากเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้นานๆม่วงหน่อยจะคนเยอะอย่างนี้นะครับ
เครื่องนึงพอป่าวะไม่พอหรอกเราค่อยซื้อใหม่
นี่ซื้อกระจายใส่รถไว้แบบร้อยล้านเครื่องอ่ะ
ใครยังไม่เครดิตปะ
คือหนูแบบพูดพูดพูดได้ไหมมีใครโกอยู่ป่ะตอนเนี้ย
โกโกอยู่โกอยู่ข้าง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 ๆนี่ก็โกอยู่
หนูยังไม่ได้ขึ้นอ่ะกินข้าวอิ่มก่อน
ใครใครคู่ใครผมคู่พี่หยอง
ใช่เราคู่กับพี่หมู
โอเคพี่หยองใครจูนแท็กให้อ่ะ
ลุงอ่าฝากฝากทุกคนเช็คในตัวหน่อย ฝากทุกคนเช็คในตัวหน่อย เมื่อกี้ใครรับของจากพี่หินย้อยอ่ะเผื่อมันมีกัญชงอาบแท่งอยู่ในตัว เขาเหมือนบอกว่าเขากิฟของผิดอ่ะ
พี่แม็กซ์สนิทพี่แม็กซ์สนิท
เอาไปเก็บแล้วใช่ปะ
เอาไปเก็บแล้ว
โอเคโอเค ดีค่ะสู้ๆนะ ได้พักบ้างยังยังเลย สู้ๆครับสู้ๆ KS ครบด้วยเหรอโอเคเขามียี่สิบห้าคนไม่ใช่เหรอครับ หรือว่ามียี่สิบสี่เขามียี่สิบสี่ป้าหนูเห็นในสล็อตมีแค่ยี่สิบสี่นี่ เหลืองเจอเราแล้วนะ ไม่แล้วเขาเจอได้ยังไงอ่ะ
เจอแล้วกระบังอ่ะ
เขาเจอเราได้ยังไง
เอาไหมเอาไหมจะเล่นไม่เล่น
ไม่ก็ต้องต้องไปแล้วงั้นต้องไปแล้วงั้นอ่ะ
ไม่มีเพจไม่มีอะไร
แล้วมาพี่มาร์ตี้อยู่ไหน
แบ่งไปบอลแบ่ง
ลาดกระบัง
หนีอยู่เปล่า
ต้องต้องเจอแล้วต้องเจอแล้วต้องเจอแล้วต้องออกไปแล้วลูน่าลูน่าไป
โดนแล้ว
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม ลูน่าน้ำดำพี่น้ำดำอยู่เปล่า อุ้ยลืมใส่รองเท้าส้นสูงไอ้สัส ออกมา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 
รวมรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน รอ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 
ออกมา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 
ตัวหลุดเนี่ยเอาก่อนเลย
ออกมาออกมา
หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยวงไหล
อุ้มไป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 
เขาหนีเข้ารถสองคน ชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วย
เวงเวง
เอาไปเอาไปไป
เฮ้ยชุบสมัยหน่อยชุบสมัยหน่อยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้อุ้มศพเขาด้วย
ไอ้เอ็มึงดันไม่มึงจะเงียบทำไมเนี่ย มันจูบอยู่เห็นปะเนี่ย
เออพี่ลิฟแต่เย็นพี่ลิฟปล่อย
พี่จ่อยหายสัส
ลีลีลีเพื่อนเอาเพื่อนมาลี
อย่าให้มันลีอย่าให้มันลี
พูดมากจังวะ
เนี่ยเอามันดีเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเรารู้ได้ยังไงวะ
ปิดมันนี้ปิดไป
แป๊บนึง
ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
เอานี่ไปเก็บเอาเก็บเก็บ โอ้โหแล้วเลือกอุ้มแน่ ลุงลุงเอาหนูลุง รู้ได้ไงก่อนไอ้เหี้ย โดนแน่ซัมเมอร์โดนแน่ ไม่มีโอกาสได้จัดไฟเลยอ่ะ
ตาย
เอาแล้วอาวุธอ๋อสู้ๆไม่มีอาวุธเหรอ
หักจุกอยู่ในเต็ดหักจุกอยู่ในเต็ด ไม่ก็ อุ้มเขาไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลย แม่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับทุกคน
พี่ทะเล
ตังกวยอยู่ไหนตังกวย
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
พี่ทะเลพี่ทะเล พี่ทะเลเร็วกว่านี้
ตังกวยตังกวยอยู่ไหน
ยังกูงง กูยังงงอยู่เลย
มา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  โยนให้คนอื่นโยนให้คนอื่นสมเอาโยนลงไป
ค่อยๆค่อยๆขับออกค่อยๆขับออก
พอไหมไม่พอขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เขา
ว่าพี่ถุงเอาไปเอาไปอันนึง
พี่ถุงพี่ถุงพี่ถุง
กูเรียกเป็นอันนึง
น้ำอะไร น้ำชาเขียวครับ น้ำอ่ะอะไรนะ
ไปไหนก็ได้
ไอ้นั่นอ่ะ โออิชิอ่ะโออิชิ โออิชิ น้ำผึ้งมะนาว
คนเดียวไง
ได้ได้รอบต่อไปหาเพื่อน
เลือกอุ้มเนี่ยประเด็นอ่ะ
ต้องแบ่งอุรุตมาพี่ถุง น่าจะมีสามป่ะตอนนี้
หันกลับมาที่
พี่ถุงอยู่ข้างหลังนะพี่ถุง
พี่เชื่อได้ใช่ไหมเชื่อได้
เอาวุธไปเก็บ
น้ำโออิชิครับหนูกินข้าวอยู่ น้ำชา
พิมพ์ดักแชทดิบอกอัปเดต ปัดไปรัวๆบอกอัปเดต
แผนไม่เป็นจริง
เดี๋ยวไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันเรเบลเหมือนเดิม
เมื่อกี้เลี้ยวเข้าไปในซอย
ยังรวมกันไม่ครบเลย
อืมระวังมีเวลารอดูผม
เหลือใครยังไม่มาวะ
ลงอะไรเงี้ย
เหลือใครยังไม่มาวะ แต่หนูรู้สึกว่าเป็นผลดีนะไฟเนี้ย เพราะหนูมีแผนในใจอยู่ อุ้มถูกคนเขาได้เหมือนนัดกันไว้ จริงเขาเตรียมมาแล้วเปล่า เขาเตรียมมาแล้วเปล่าว่าต้องอุ้ม อ๋อชนชน หมอหมอหมอ หมอหนูกดสองทีแล้วนะหมอ คือขอกินข้าวก่อนใช่ขอกินข้าวก่อน <laughs> พอดีแหละก็เขาให้เรากินข้าวก่อนไง ถูกปะ เรามีกี่คนเมื่อกี้รวมได้สิบหก เมื่อกี้รวมได้สิบหกเอง แต่จริงๆอ่ะมีประมาณยี่สิบ แต่ยังไม่ครบอ่ะ ห่อแล้วคนหนูโดนห่อแล้ว เขาห่อแล้วเขาคน หนูโดนห่อแล้ว
ในเมือง หลาม ไปถังเช่า เราเราจะเล่นไหนดีจาน
เขากลัวเธอหนาว <laughs>
เอ้าจาน
อืม
ผมนึกว่าแคส
สายตาผมกระตุกนิดนึง ตกฟักมากตกใจเลย
รีบไปในเมืองครับ แล้วก็หลามไปเขาถังเช่า
อืม
แล้วคือจะเอาเออหรือไง
อืม
ฮะ ไหนซัมเมอร์ ไหนเดี๋ยวต้องเคลียร์
ซัมเมอร์โดดร่ม
ถ้าโดดลมต้องกดแถว
บอกเราสองคนอ่ะอ่าใช่
เขาโคเคนใช่ปะครับ
อืมกด จี สาม ให้รู้ว่าอุ้มก่อน คือหนูเล่นหนูต้องถอดหูฟัง <laughs> ไม่งั้นเสียงดังมาก ไม่อยากกินแล้วอะข้าวตอนเนี้ยกินไม่ลงแล้วกินข้าวไม่ลงแล้ว ไฟแรกไฟเดียวจบเลย ไม่มีทางหนูไม่เออหรอกตำรวจช่วยหนูได้หนูเชื่อแต่ว่าเขารีบมากเลยนะเพราะว่าเขารู้ว่าตำรวจน่าจะยังไม่เข้า จริงไม่มีใครตึงเท่าตำรวจเราเมืองเนี่ยขับรถอะ ตกน้ำตกน้ำแน่ ตกน้ำ ตกน้ำ ถลายลงไป กูว่ากูเอ๋อแน่เลยวะ จะคุยด้วยเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยคุมรถไม่ได้แล้วปุ๊บหมุนอืม นี่จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้กระโดดปุ๊บคว่ำนี่คว่ำ ไม่คว่ำด้วย
จำไม่ผิดตรงนี้น้ำลึกใช่ปะ
เขาจะทิ้งเหรอ
ใช่ครับ
หือ ดีไม่พุ่งลงน้
เราเงียบกันมากเลยเมื่อกี้ เสียงสู้เขาไม่ได้เลย แต่หนูคิดว่าน่าจะมีเพื่อนเราอุ้มเขาอยู่ ลองขอเขาพูดสิไม่ไม่ไม่เอาเดี๋ยวเขาอยากให้พูดเขาก็ให้พูดเองอ่ะหนูว่า
มีใครโดนไล่ มั่งยัง
จำไว้นะหน้าคนเนี้ยจำไว้นะทุกคน
อัปเดต
จำไว้เราจะจำหน้าเธอไว้
ผมต้องลงไหมไม่ต้องใช่ไหม
เราจะจำหน้าเธอไว้ชัดๆเลย
ำหึ ไม่ต้องไม่ต้อง
ผมไม่ต้องลงก็ได้ใช่ไหม
อืม นี่ซื้อน้ำมันเผื่อไว้
น้ำแข็งก็ไม่มี จะบ้าตาย
หมอหนึ่ง
อันนี้ซัมเมอร์ล็อกเป้าไว้แล้วหรือเปล่าโทษทีเออจริงหนูหันมาอีกทีเป็นซัมเมอร์อุ้มแล้ว
ตำรวจหนึ่งแถวบ้านคนรวย
มีน้ำมันไหมเติมรถ
โกในทวิตวันแรกเราก็โดนอุ้มเลยจริง
โอ้หมดแล้ว เดี๋ยวนะสองข้างหน้านี้อะไรอ่ะ กำลังขึ้นไปเห็นปะถนนซ้ายมือ เพื่อนเหรอ อ่าเติมไปก่อนเติมไปก่อน
มันได้เลย หืมหืม เหมือนเขี้ยวอ่ะ
ขึ้นรถไปด้วยรอบหนึ่ง
จ่อยหน้าทีได้ไหม พามาเที่ยวแหละดูดีเขาพอแบบโรแมนติกป่ะ
ใช่
ว่างกินยาว ไฟนี้จบไฟหน้าตึง
เราก็เคสเพื่อนตรงนี้คนหนึ่ง
น่าจะหนีมาจากนู่นหรือเปล่า หรือไม่พี่ไม่เอกพี่ไม่เอกเขาอยู่แถวที่ทำงาน
ก็คือไฟแรกจบเลยอ่ะหกเออจบจบเลย
พี่เฮงหลุดแล้ว
พี่ลิ้น พี่หนูโดนอุ้มพี่มาช่วยหนูหน่อยพี่ เสียดายลินโซ่อ่ะลินโซ่ขับรถดีมากเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจเจอตำรวจเจอ ตำรวจเจอตำรวจเจอกู วางสายเหอะตกหูว่ะ ตำรวจเจอ ตกน้ำตกน้ำบอกแล้วกูไม่เอ๋อหรอก กูบอกแล้วไม่มีทางเอ๋อ โดนโดนสอง โดน ตำรวจจับไม่ได้อีกเชื่อเลยซัว หมอคุณตำรวจช่วยดูสิ
พี่ผมช่วยผม
เอาเอา ยิงยิงยิงดิคุณเออยิงเออแหละยิง
พี่ลูกซองซองเลย
เราซัมเมอร์ไปไหนแล้วอ่ะ อีกหนึ่งไปไหนอ่ะ โดนไปหนึ่ง
ขึ้นไปข้างบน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 หมอมีหมอไหมหมอ
อยู่นี่หมออยู่นี่หมออยู่นี่
ลงลงลงหัวลง
ไปไล่ตีคนก่อน
หรือว่าอัดสารไป
บอกแล้วหนูไม่เออหรอก
A few moments later.
อีกสองนาทีเออนี่
มันเออแล้วมันเออแล้วเวลาเนี้ยคือเออแล้ว
ตอนนี้เหลือสมายพี่มาร์ตี้ ที่หลักๆเลยที่เห็นนะว่าแบบปีใหม่ ปีใหม่
ซีน
เออปีใหม่ซีน แยกแยกหาแยกหาเลยเจอแล้วบอกเจอแล้วดักแชทบอก แยกแยกเลยแยกเลย
พยายามตามรถตำรวจนะ พยายามตามรถหมอรถตำรวจอะ
พี่ว่าอยู่อยู่อยู่เมืองบนน่าจะเยอะลิฟ เออละสมัย น่าจะเออพร้อมๆกันเนี่ยสักพักพี่มาร์ตี้ขึ้น
ใช่
เราต้องช่วยให้ได้อ่ะไอ้เหี้ย หนึ่งเออเลย มันหายากมันหายากมันหายาก สองภาวนาอุ้ยถึงหกปะเนี่ยไอ้เหี้ย
จบเลยปะ
จบเลยก็ดีนะ
เออ
จบเลยก็ดีสามแล้วเหลืออีกสามเอาสี่แล้ว
สี่
กูว่าจบปีใหม่อีกหนึ่ง
เออ
ห้า จบ
ปีใหม่แล้วก็ซีนด้วยจบเลย
อืม ซีนอยู่ปะเมื่อกี้ไม่เห็นซีนนะตอนรวมอ่ะ
ไม่ไม่เฮ้ยซีนซีน
อ่ะโอติอ่ะจบจบแล้วจบไอ้เหี้ยจบจบละแค่นั้นเลย
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอ